ชาดกว่าด้วยความสำเร็จเกิดจากความพยายาม อรรถกถา มหาสีลวชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา พระศาสดาได้ตรัสถามพระภิกษุรูปหนึ่งว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธอหมดกำลังใจ หมดความเพียรที่จะปฏิบัติสมณกิจแล้วหรือ เมื่อพระภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่า เป็นความจริงพระเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอบรรพชาในพระศาสนาอันนำสัตว์ทั้งหลายออกจากทุกข์ เหตุใดจึงย่อหย่อนความเพียรเสียเล่า ในกาลก่อน บัณฑิตทั้งหลายแม้จะเสื่อมจากราชสมบัติ ก็ยังดำรงอยู่ในความเพียรของตนไม่ย่อท้อ ทำให้ยศสมบัติทั้งหลายที่เสื่อมไปแล้วกลับคืนมาได้ แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีแคว้นกาสี พระองค์มีพระโอรสที่ประสูติแต่พระอัครมเหสีหนึ่งองค์ พระนามว่าสีลวกุมาร พอพระสีลวกุมารมีพระชนสิบหกพรรษา ก็ทรงศึกษาสำเร็จศิลปวิชาทุกแขนง ภายหลังเมื่อพระราชบิดาสวรรคต พระสีลวกุมารก็ได้ครองราชสมบัติสืบต่อ ได้รับการเฉลิมพระนามว่า มหาสีลวราช พระองค์ทรงเป็นพระธรรมราชา ปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม ทรงรักษาศีล ถืออุโบสถ ทรงสมบูรณ์ด้วยพระขันติ พระเมตตา และพระกรุณา พระองค์รับสั่งให้สร้างโรงทานไว้หกโรง คือสี่โรงที่ประตูพระนครทั้งสี่ด้าน หนึ่งโรงกลางพระนคร และอีกหนึ่งโรงที่ประตูพระราชวัง เพื่อให้ทานแก่คนยากจนเข็ญใจ คนกำพร้า และคนที่เดินทางสัญจรผ่านไปมา วันหนึ่ง พระองค์จับได้ว่ามีอำมาตย์คนหนึ่งจาบจ้วงเข้าไปในเขตพระราชฐานชั้นใน อันเป็นที่ประทับของเหล่าพระมเหสีและพระสนม พระองค์จึงสั่งเนรเทศอำมาตย์คนนั้นพร้อมครอบครัวออกไปจากแคว้นกาสี แต่พระองค์ก็ยังทรงเมตตาให้เขาขนเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดออกไปด้วยได้ อำมาตย์ผูกอาฆาตพระเจ้ากรุงพาราณสีทั้งๆที่ตนเป็นคนผิด เขาพาครอบครัวไปตั้งรกรากอยู่ที่แคว้นโกศล ที่นั่นเขาหาทางเข้าเฝ้าพระเจ้าโกศล เมื่อได้เข้าเฝ้าแล้วก็เสนอตัวขอเข้ารับราชการ ซึ่งอำมาตย์คนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระเจ้าโกศล เมื่อตัวเองรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคงแล้ว อำมาตย์ก็คิดจะแก้แค้นพระเจ้ากรุงพาราณสี อยู่มาวันหนึ่ง อำมาตย์ผู้มีความชั่วเข้าครอบงำก็กราบทูลพระเจ้าโกศลว่า ขอเดชะ อันราชสมบัติในกรุงพาราณสีนั้น เปรียบเสมือนรวงผึ้งเปล่าที่ปราศจากตัวผึ้ง พระราชาก็อ่อนแอ พระองค์แค่ยกกองทัพเล็กๆไปก็ยึดเอาได้แล้วพระเจ้าข้า พระเจ้าโกศลได้ทรงสดับคำของอำมาตย์ชั่วแล้วพระองค์ก็ทรงมีพระดำริว่า ราชสมบัติในกรุงพาราณสีมากมายยิ่งใหญ่เหลือคณานับ เราได้ยินมาว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีมีพละกำลังดุจช้างสาร แต่อำมาตย์ผู้นี้กล่าวว่าทรงอ่อนแอ มิหนำซ้ำอาจยึดแว่นแคว้นได้ด้วยกองทัพเล็กๆ ชรอยอำมาตย์คนนี้จะถูกส่งมาเป็นไส้ศึกละกระมัง พระองค์จึงมีพระดำรัสกับอำมาตย์ชั่วว่า ชลอยเจ้าจะเป็นคนสอดแนมละสิ อำมาตย์ชั่วรีบกราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าพระองค์ไม่ใช่คนสอดแนม สิ่งที่ข้าพระองค์กราบทูลนั้นเป็นความจริงทุกอย่าง ถ้าพระองค์ไม่ทรงเชื่อ ก็ลองส่งคนไปปล้นหมู่บ้านชายแดนของแคว้นกาสีดู ถ้าพระเจ้ากรุงพาราณสีจับพวกโจรได้ นอกจากจะไม่ทรงลงอาญาแล้ว พระองค์ก็จะพระราชทานทรัพย์ให้พวกนั้นไปตั้งตัวด้วยซ้ำ พระเจ้าโกศลอยากพิสูจน์ความจริง จึงทรงส่งคนไปปล้นหมู่บ้านชายแดนของแคว้นกาสี และเมื่อพวกทหารของพระเจ้ากรุงพาราณสีจับโจรได้ จึงคุมตัวไปถวายพระเจ้ากรุงพาราณสีในพระนคร พระเจ้ากรุงพาราณสีทอดพระเนตรพวกโจรด้วยสายพระเนตรอันอ่อนโยน แล้วรับสั่งถามว่า พ่อเอ๋ย เหตุไรจึงพากันมาปล้นชาวบ้าน โจรกราบทูลตอบว่า ขอเดชะ พวกข้าพระพุทธเจ้าไม่มีจะกินจึงปล้น พระเจ้ากรุงพาราณสีรับสั่งว่า ต่อไปพวกเจ้าอย่าเที่ยวปล้นหรือลักขโมยของใครอีก ถ้าไม่มีกินก็จงมาหาเรา เอาล่ะ วันนี้เราจะให้ทรัพย์แก่พวกเจ้าไปตั้งตัว พวกโจรหรือคนของพระเจ้าโกศล เมื่อรับทรัพย์จากพระเจ้ากรุงพาราณสีแล้ว ก็รีบกลับไปกราบทูลพระเจ้าโกศล ฝ่ายพระเจ้าโกศลถึงแม้จะทรงทราบอย่างนั้น ก็ยังไม่ยกกองทัพไปยึดเอาแคว้นกาสี พระองค์ส่งคนไปสร้างสถานการณ์ป่วนเมืองบนถนนในเมืองพาราณสี ทั้งยังคอยยื้อแย่งทำร้ายผู้คนอีก เมื่อพวกราชบุรุษจับพวกป่วนเมืองไปเข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงพาราณสี พระเจ้ากรุงพาราณสีก็พระราชทานทรัพย์ให้คนพวกนั้นไปตั้งตัว เพื่อกลับตัวเป็นคนดีจะได้อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ เมื่อผ่านการพิสูจน์ไปสองครั้ง พระเจ้าโกศลจึงตัดสินพระทัยให้จัดกระบวนทัพเพื่อยกไปตีเอาแคว้นกาสีทันที ฝ่ายพระเจ้ากรุงพาราณสี ถึงแม้พระองค์จะมีพระทัยฝักใฝ่ในศีลในธรรม แต่พระองค์ก็มีนักรบผู้กล้าหาญเกรียงไกรอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นาย ซึ่งนักรบทั้งหลายเหล่านี้ ใครๆก็ไม่อาจทำลายได้เลย ถึงแม้มีช้างตกมันวิ่งพุ่งมาตรงหน้า ทุกนายก็สู้ไม่ถอย แม้มีสายฟ้าจะฟาดลงมาที่ศีรษะ ทุกนายก็ไม่สะดุ้งหวาดเสียว หากพระเจ้ากรุงพาราณสีมีพระประสงค์จะยึดเอาราชสมบัติเมืองใดทั่วทั้งชมพูทวีป ทหารกล้าทั้ง หนึ่งพัน นี้ก็สามารถไปยึดเอามาถวายได้ เมื่อเห็นกองทัพของพระเจ้าโกศลเพียงหยิบมือยกมาประชิดเมืองชายแดน นักรบเหล่านั้นจึงไปกราบทูลขออนุญาตพระเจ้ากรุงพาราณสีเพื่อจะยกพลไปขับไล่ พร้อมทั้งจะจับพระเจ้าโกศลมาเฆี่ยนเพื่อสั่งสอน แต่พระเจ้ากรุงพาราณสีทรงห้ามว่า พ่อทั้งหลาย ฉันไม่ต้องการให้คนอื่นลำบากเพราะฉัน เมื่อพระเจ้าโกศลอยากได้ราชสมบัติก็เชิญมายึดครองเถิด พวกท่านทั้งหลายอย่าไปต่อสู้เลย ครั้นพอทัพของพระเจ้าโกศลล่วงรัฐสีมาเข้ามาถึงหัวเมืองชั้นใน พวกอำมาตย์ราชเสนาก็พากันไปเข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงพาราณสี พร้อมกราบทูลขออนุญาตให้นักรบหนึ่งพันนายยกกองพลไปต่อสู้ แต่พระเจ้ากรุงพาราณสีก็ตรัสห้ามไว้อีกเหมือนครั้งแรก พระเจ้าโกศลยิ่งได้ใจ เมื่อยกทัพมาประชิดถึงพระนครแล้ว ก็ส่งพระราชสารมาถึงพระเจ้ากรุงพาราณสีท้ารบทันที ในเนื้อสารมีข้อความว่าจะยอมยกราชสมบัติให้แต่โดยดีหรือจะรบ ซึ่งพระเจ้ากรุงพาราณสีก็ส่งพระราชสารตอบพระเจ้าโกศลไปว่า เราไม่รบกับท่าน เชิญยึดครองราชสมบัติตามสบายเถิด แม้พวกอำมาตย์ราชเสนาจะทูลอ้อนวอนขออนุญาต ยกพลออกไปต่อสู้กับพระเจ้าโกศลอีกครั้ง พระเจ้ากรุงพาราณสีก็ไม่ทรงอนุญาต แต่พระองค์กลับมีพระกระแสรับสั่งให้เปิดประตูเมืองทุกด้าน เพื่อให้ทัพของพระเจ้าโกศลเข้ามา แล้วพระองค์ก็ประทับเหนือพระราชบัลลังก์ในท้องพระโรง พร้อมเหล่าอำมาตย์หนึ่งพันคน ทัพของพระเจ้าโกศลเสด็จเข้าสู่พระนครพาราณสีได้โดยง่าย ไม่มีใครต่อสู้เลยแม้แต่คนเดียว พระเจ้าโกศลมุ่งหน้าสู่ท้องพระโรงอันงามวิจิตร มีรับสั่งกับไพร่พลของตนว่า พวกเจ้าจงจับพระเจ้ากรุงพาราณสีพร้อมบริวารทั้งหมด เอามือไพร่หลังมัดให้แน่น พาไปที่ป่าช้า ขุดหลุมให้ลึกเพียงคอ เอาทุกคนลงไปฝังแค่คอ เอาดินกลบไม่ให้ยกมือขึ้นมาได้แม้สักคนเดียว แล้วปล่อยให้หมาจิ้งจอกมาฉีกเนื้อกินในค่ำคืนนี้ให้หมด ซึ่งถึงแม้จะโดนกระทำถึงเพียงนี้ พระเจ้ากรุงพาราณสีก็ไม่ได้อาฆาตพระเจ้าโกศลเลยแม้แต่น้อย ยังคงให้โอวาทกับทุกคนที่ร่วมชะตากรรมว่า พ่อคุณเอ๋ย พวกเจ้าทุกคนจงเจริญเมตตาอย่างเดียว อย่าขุ่นเคืองใจในโจรราชให้อึดอัดใจให้ทุกข์ใจไปเปล่าๆ ครั้นถึงเวลาเที่ยงคืน ฝูงหมาจิ้งจอกที่ได้กลิ่นมนุษย์ ก็พากันวิ่งพุ่งตรงมาที่ป่าช้า เพราะรู้ว่าคืนนี้จะมีอาหารกินกันเต็มอิ่มแน่ๆ ฝ่ายพระเจ้ากรุงพาราณสีที่ได้นัดแนะกับหมู่อำมาตย์เอาไว้ ก็ตั้งท่ารออยู่แล้ว เมื่อฝูงหมาจิ้งจอกวิ่งเข้าบริเวณมา ทุกคนจึงส่งเสียงคำรามออกมาดังๆพร้อมๆกัน เจ้าพวกหมาจิ้งจอกได้ยินเสียงคำรามนั้น ก็พากันวิ่งเตลิดออกไปจากป่าช้าอย่างรวดเร็ว แต่พอตั้งสติได้ ไม่เห็นว่ามีใครไล่ตามมา พวกหมาจิ้งจอกก็พากันกลับไปที่ป่าช้าใหม่ พระเจ้ากรุงพาราณสีและบริวารก็ส่งเสียงคำรามใหม่ที่ดังขึ้นกว่าเดิม พวกหมาจิ้งจอกก็วิ่งเตลิดกันอีก เมื่อวิ่งเตลิดไปได้สามครั้ง เจ้าหมาจิ้งจอกจ่าฝูงก็รู้แล้วว่า พวกที่ถูกฝังอยู่ในนั้นมีแค่เสียง ไม่ได้มีอาวุธใดๆที่จะทำร้ายพวกตนได้ มันจึงพาพวกบริวารกลับไปที่ป่าช้าอีกครั้ง คราวนี้เจ้าตัวจ่าฝูงรีเข้าไปหาพระเจ้ากรุงพาราณสีที่ถูกฝังเด่นอยู่ตรงกลาง ส่วนพวกบริวารของมันก็วิ่งกรูตามไป กระจายกันเข้าไปยืนคุมเชิงพวกอำมาตย์ที่ถูกฝังเหลือแค่คอโผล่พ้นดินขึ้นมา พระเจ้ากรุงพาราณสีผู้มีพละกำลังดุจช้างสารและฉลาดในอุบาย เมื่อทอดพระเนตรเห็นหมาจิ้งจอกจ่าฝูงเดินเข้ามาใกล้ๆ พระองค์จึงทรงเงยพระศอหรือคอขึ้น เหมือนกับเปิดช่องให้หมาจิ้งจอกกัดได้ถนัดถนัด พอเจ้าหมาจิ้งจอกก้มลงมาหมายจะงับคอ พระองค์จึงทรงหนีบหน้าแหลมๆของมันด้วยพระหนุหรือขากรรไกร ด้วยพลังดุจช้างสารของพระองค์นั้น แรงบีบกดจึงไม่ต่างอะไรกับหีบยนต์ เจ้าหมาจิ้งจอกดิ้นยังไงก็ไม่หลุด มันร้องโหยหวนดิ้นพร่านทุรนทุราย ตะกุยดินเป็นพลวันเพื่อให้ตัวเองรอดตาย ฝ่ายพวกบริวารของมัน เมื่อเห็นจ่าฝูงโดนกระทำอย่างนั้นก็ตกใจ พากันคิดว่าที่นี่มีกับดักมรณะซะแล้ว พวกมันจึงพากันวิ่งหนีไม่คิดชีวิต และด้วยดินในป่านั้นเป็นดินร่วน เมื่อถูกเจ้าหมาจิ้งจอกจ่าฝูงตะกุยดินออกแบบนั้น เพียงไม่นาน ดินที่ฝังกลบพระเจ้ากรุงพาราณสีก็หลวม จนพระองค์สามารถยกมือขึ้นมาพ้นพื้นดินได้ พระองค์จึงปล่อยเจ้าหมาจิ้งจอกไป เมื่อขึ้นจากหลุมได้ พระองค์ก็ทรงช่วยเหลือเหล่าอำมาตย์ทุกคน แล้วพระองค์ก็ทรงประทับอยู่ในป่าช้านั้นนั่นเอง สมัยนั้น เมื่อพวกมนุษย์เอาร่างคนที่ตายแล้วไปทิ้งที่ป่าช้า จะมียักษ์มาคอยเก็บกิน แต่เนื่องจากป่าช้าแห่งนี้มียักษ์สองตน ยักษ์ทั้งสองจึงแบ่งเขตกันชัดเจนว่า ตนหนึ่งจะเก็บกินซากศพที่ถูกเอามาทิ้งไว้ทางทิศเหนือ อีกตนหนึ่งจะเก็บกินซากศพที่ถูกเอามาทิ้งไว้ทางทิศใต้ แต่ให้บังเอิญว่าเหตุการณ์ก่อนหน้าที่พระเจ้ากรุงพาราณสีจะถูกฝังนั้น มีคนเอาศพมาทิ้งไว้ตรงกลางพอดี ไม่เข้าเขตทิศเหนือและไม่เข้าเขตทิศใต้ ยักษ์ทั้งสองจึงตกลงกันไม่ได้ ขณะที่กำลังจะทะเลาะยื้อแย่งกัน ก็เกิดเหตุการณ์พระเจ้ากรุงพาราณสีกับบริวารถูกจับมาฝังพอดี เมื่อเรื่องราวสงบลงแล้ว ยักษ์ทั้งสองจึงเห็นพ้องต้องกันว่าจะให้พระเจ้ากรุงพาราณสีเป็นผู้ตัดสิน เนื่องจากเห็นแล้วว่าพระองค์เป็นผู้ทรงธรรม แล้วยักษ์ทั้งสองต่างก็จับข้อเท้าของศพคนละข้าง แล้วลากไปเข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงพาราณสีที่ประทับอยู่ท่ามกลางเหล่าบริวาร ยักษ์ทั้งสองตนกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ขอพระองค์จงทรงแบ่งร่างมนุษย์ผู้ตายนี้แก่ข้าพระองค์ทั้งสองด้วยเถิด พระเจ้ากรุงพาราณสีตรัสว่า ดูก่อนยักษ์ผู้เจริญ เราจะช่วยแบ่งร่างมนุษย์นี้ให้ท่านทั้งสอง แต่เรายังมีร่างกายไม่สะอาด ต้องอาบน้ำก่อน ยักษ์ทั้งสองเหาะไปที่พระราชนิเวศในกรุงพาราณสี ที่พระเจ้าโกศลกำลังประทับอยู่ แล้วขนเอาน้ำที่อบไว้สำหรับสงสนาน ผ้าสาดกที่พับเก็บเอาไว้เป็นผ้าทรง เครื่องประดับ ดอกไม้ ของหอมต่างๆ มาถวายพระเจ้ากรุงพาราณสีที่ป่าช้า ครั้นพระเจ้ากรุงพาราณสีสงสนานและแต่งองค์ทรงเครื่องแล้ว พระองค์ก็แสดงพระอาการว่าพระองค์หิว ยักษ์ทั้งสองก็รีบเหาะไปนำอาหารที่เลิศรสนานาชนิด ที่เขาจัดเตรียมไว้สำหรับพระเจ้าโกศลมาถวาย เมื่อพระเจ้ากรุงพาราณสีเสวยพระกรยาหารเสร็จ พวกยักษ์ทั้งสองก็ไปนำพระศรีหรือใบพลูอันปรุงด้วยคันธชาติห้าประการที่เขาเตรียมไว้สำหรับพระเจ้าโกศลมาถวายอีก ยักษ์ทั้งสองเฝ้าคอยรับใช้จนพระเจ้ากรุงพาราณสีเสร็จกิจทั้งปวง แล้วจึงกราบทูลถามว่าจะให้ข้าพระองค์ทั้งสองทำอะไรอีกพระเจ้าข้า พระเจ้ากรุงพาราณสีรับสั่งให้ยักษ์ไปนำพระขรรค์หรือดาบมงคลของพระองค์ที่เก็บไว้เหนือพระแท่นบรรทมมา ซึ่งเมื่อยักษ์ทั้งสองนำมาให้แล้ว พระองค์ก็เอาดาบมงคลนั้นฟันกลางกระหม่อมของซากศพที่ให้ยักษ์จับตั้งขึ้นออกเป็นสองซีก แล้วก็พระราชทานให้ยักษ์ไปตนละซีก ฝ่ายยักษ์ทั้งสองเมื่อได้กินเนื้อมนุษย์สมใจแล้วก็อิ่มเอิบดีใจ พากันทูลถามว่าพวกตนทั้งสองต้องทำอะไรถวายอีก พระเจ้ากรุงพาราณสีจึงให้ยักษ์นำหมู่อำมาตย์ทั้งหนึ่งพันไปส่งที่เรือนของแต่ละคน แล้วหลังจากนั้นให้ยักษ์นำพระองค์กลับไปยังห้องบรรทมในพระราชนิเวศของพระองค์ ยักษ์ทั้งสองรับกระแสพระดำรัส แล้วพากันปฏิบัติตามนั้น เวลาที่ยักษ์นำพระเจ้ากรุงพาราณสีไปถึงพระราชนิเวศ พระเจ้าโกศลโจรราชกำลังบรรทมอยู่บนพระแท่นอย่างดื่มด่ำในนิทารม พระเจ้ากรุงพาราณสีเอาดาบมงคลสะกิดที่ท้องของพระเจ้าโกศลพอให้รู้สึกตัว พระเจ้าโกศลตกใจตื่นบรรทม เมื่อทอดพระเนตรเห็นพระเจ้ากรุงพาราณสีประทับอยู่พร้อมกับดาบอันแหลมคม ท้าวเธอก็ตรัสถามว่า มหาราช ยามนี้ในวังปิดประตูทุกด้าน มีผู้รักษากวดขัน ทุกแห่งไม่มีที่ว่างเว้นจากเวรยาม พระองค์เสด็จมาถึงที่นอนนี้ได้อย่างไรกัน พระเจ้ากรุงพาราณสีตรัสเล่าถึงการเสด็จมาของพระองค์อย่างละเอียด ซึ่งเมื่อโจรราชอย่างพระเจ้าโกศลได้ทรงสดับแล้ว ก็สลดพระทัยนัก ตรัสว่า มหาราช แม้พวกยักษ์อันกินเลือดเนื้อของคนอื่นหยาบคายร้ายกาจยังรู้ถึงคุณของพระองค์ แต่มนุษย์อย่างหม่อมฉันช่างน่าละอายนัก ไม่ได้ซาบซึ้งคุณของพระองค์เลย พระองค์มาถึงเพียงนี้ หากจะฆ่าหม่อมฉันก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่พระองค์ก็ทรงละเว้น นับจากนี้ไป หม่อมฉันจะไม่คิดประทุษร้ายในพระองค์ ผู้สมบูรณ์ด้วยศีลเช่นนี้อีก แล้วพระเจ้าโกศลก็กราบทูลขอขมากับพระเจ้ากรุงพาราณสี จับดาบมงคลมาและสาบานว่าต่อไปนี้ตนจะไม่ปองร้ายต่อพระเจ้ากรุงพาราณสีและแว่นแคว้นอีก ครั้นรุ่งเช้า พระเจ้าโกศลก็สั่งให้คนไปตีกลองร้องประกาศ เรียกชุมนุมไพร่พล ชาวบ้านทั้งหมดที่ท้องพระลานหลวง และได้ตรัสสรรเสริญคุณของพระเจ้าสีลวะ พระเจ้ากรุงพาราณสี ว่าเปรียบเสมือนดวงจันทร์ที่ส่องแสงในคืนวันเพ็ญ พระเจ้าโกศลทรงขอขมาพระเจ้ากรุงพาราณสีอีกครั้งท่ามกลางมหาชน ทรงถวายคืนราชสมบัติ ตรัสให้สัญญาว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อุปัตถวันตรายใดๆที่จะบังเกิดแด่พระเจ้ากรุงพาราณสี พระเจ้าโกศลจะรับภาระกำจัดให้หมดสิ้น แล้วก็ทรงลงอาญาอย่างหนักแก่อำมาตย์ชั่ว ผู้ยุยงให้พระองค์นำทัพมายึดแคว้นกาสีในครั้งนี้ หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อพระเจ้ากรุงพาราณสีทรงประทับนั่งเหนือกาญจนบัลลังก์ทอดพระเนตรดูราชสมบัติของพระองค์ พระองค์ทรงดำริว่า การได้ทรัพย์สมบัติอันโอฬารเห็นปานนี้คืนมา และการได้ชีวิตของอำมาตย์ทั้งหนึ่งพันคืนมา โดยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ ไม่ต้องเกิดสงคราม เป็นเพราะความเพียรแห่งเรา บุคคลไม่ควรสิ้นหวังเสียเลย ควรทำความเพียร เพราะผู้ที่กระทำความเพียรแล้ว ย่อมสำเร็จผลอย่างนี้ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสออกมาต่อหน้าข้าราชบริพารและมหาชนที่มาเข้าเฝ้าว่า บุรุษผู้เป็นบัณฑิตต้องตั้งความหวังไว้ด้วยกำลังความเพียรของตนว่าเราจะพ้นจากทุกข์นี้ เมื่อตั้งความเพียรแล้วก็ต้องขมักเขม้น ไม่พึงเบื่อหน่าย ไม่ท้อ ไม่สิ้นหวังว่าเราทำความเพียรเสียเปล่า เมื่อไหร่ผลของความเพียรจะสำเร็จ แต่จงมุ่งมั่นฝึกปฏิบัติไป ในที่สุดความหวังก็จะสำเร็จผล ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ธรรมดาผลแห่งความเพียรของท่านผู้สมบูรณ์ด้วยศีลทั้งหลาย ย่อมสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ พระเจ้าศีลวราชทรงบำเพ็ญบุญทั้งหลายตลอดพระชนชีพ เมื่อสวรรคตแล้วก็ได้ไปเวียนว่ายในสังสารวัฏตามยถากรรม พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ก็ทรงประกาศจตุราริยสัจ ในเวลาที่จบจตุราริยสัจ พระภิกษุผู้มีความเพียรย่อหย่อนรูปนั้น ก็ได้ดำรงอยู่ในพระอรหัตผล อำมาตย์ชั่วในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ อำมาตย์หนึ่งพันได้มาเป็นพุทธบริษัท ส่วนพระเจ้าศีลวราชได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า